สวัสดีค่ะพลอยค่ะจาก Fatcathome นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูตู้โชว์แมวนะคะนี่ลูกค้าเอาไว้ขังแมวเด็ก งานจะเป็นงานบานพับนะคะ เปิดได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ เปิดมานะคะ งานก็จะเป็นประมาณนี้แต่งเป็นแบบธีมปราสาทนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนิดนึงค่ะ เป็นงานธีมปราสาทนะคะ ตกแต่งรูปดาววิ่งๆ แล้วก็มีธงนะคะ มีพระจันทร์แล้วก็มีดาวน้อยนะคะ ประมาณนี้สำหรับตู้แมวเด็กค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นระเบียง ระเบียงกว้างๆไว้ให้เขานอนกับตรงนี้นะคะ ขึ้นลงได้กับนอนบนนี้ได้ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ค่ะ ด้านบนเป็นงานระบายอากาศได้ เอาปิดก่อน ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างก่อน ข้างจะเป็นงานอะคริลิกแบบนี้นะคะ มีคิ้ว แล้วก็สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็นอะคริลิกเหมือนกันค่ะ อะคริลิกแล้วก็เป็นขอบขาว งานชิ้นงานถอดประกอบได้นะคะ ถ้าบ้านใครประตูแคบประตูกว้างอะไรแจ้งได้เลย หรือว่าถ้าเป็นพื้นที่กว้างก็ไปเต็มตู้ได้เลยค่ะ ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะ